เป็นการฉ้อโกงนะครับเมื่อพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่รายย่อยกว่า 20 คนรวมตัวกันไปร้องกับผู้การที่เชียงใหม่อยากจะให้เร่งรัดคดีแล้วก็สืบทรัพย์หน่อยเนื่องจากถูกยี่ปั๊วและก็ซาปั๊วหลอกขายลอตเตอรี่สูญเงินไปกว่า 4 ล้านบาทนะครับโดยทางซาปั๊วเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้จะจ่ายเงินคืนเดือนละ 500 บาทเป็นเวลา 159 ปีครับ กลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่ทั้งประชาชนทั่วไปและผู้พิการกว่า 20 คนนะครับเดินถือป้ายไวนิลนำหลักฐานเข้าร้องเรียนกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ขอให้ช่วยเหลือเร่งรัดคดีและติดตามเงินที่เสียหายไปเกือบ 4,200,000 บาท อยากได้คืนจากหญิงชาวไทยใหญ่ที่เป็นซาปัวเอาลอตเตอรี่มาขายปลีกให้นะครับ นางสาวพสุภักดิ์ คัมภีระหนึ่งในแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าซาปัวรายนี้ชื่อว่านางคิดอายุ 42 ปีเป็นชาวไทยใหญ่ซึ่งเธอเนี่ยซื้อขายลอตเตอรี่กับนางคิดมานานกว่า 1 ปีแล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร นางคิดเนี่ยอ้างว่าไปรับลอตเตอรี่จากยี่ปั๊วรายหนึ่งแล้วก็เอามาขายต่อให้กับแม่ค้าลอตเตอรี่รายย่อย 1 กล่องมี 5 เล่มเล่มละ 500 ใบในราคา 43,000 บาทก็คิดเป็นใบละ 86 บาทนะครับ โดยในแต่ละงวดเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินให้ในวันที่ 17 แล้วจะได้รับลอตเตอรี่ในวันที่ 20 คือจ่ายไปก่อนแล้วได้ลอตเตอรี่ทีหลัง ปรากฏว่างวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมากลับไม่ได้รับลอตเตอรี่ตามที่ตกลงกันไว้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจและพบว่ามีผู้เสียหายอีกหลายสิบรายที่ถูกนางคิดหลอกแล้วก็ไปแจ้งความด้วยเช่นกัน ขณะที่เธอนะครับสูญเงินไปกว่า 954,000 บาท แม้ตอนนี้นางคิดจะถูกตำรวจจับกุมตัวแล้วแต่ก็กลัวว่าจะไม่ได้เงินคืนครับเพราะว่านางคิดเป็นชาวไทยใหญ่ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยเร่งรัดคดีและสืบทรัพย์ติดตามเงินคืนมาด้วยครับ
แต่นางคิดเคยมาเจรจาที่ตรงสอนอครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าจะผ่อนเดือนละ500ของพี่มัน900,000ก็ตกอยู่ประมาณ159ปีครับเอานางคิดติดคุกเพราะนางคิดไม่มีตังค์หรอกครับแต่นายสุทัศน์กับกระบวนการเขาต้องชดใช้เงินที่เราเสียไปครับ
นี่แหละครับนางคิดบอกว่าเดี๋ยว ตัวเองเนี่ยจะรับผิดชอบเองจ่ายคืนให้นะฮะจ่ายคืนให้เดือนละ500 บาทเป็นเวลา 159 ปี ทางด้านตำรวจบอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายไปแจ้งความไว้หลายท้องที่นะครับส่วนผู้ต้องหาก็ถูกจับกุมตัวแล้ว เบื้องต้นเพื่อความสะดวกทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จะตั้งคณะทำงานและรวมสำนวนคดีนี้มาไว้เป็นเรื่องเดียวกัน รวมทั้งจะประชาสัมพันธ์ขอให้ผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติม ส่วนเส้นทางการเงินของผู้ต้องหารายนี้ตำรวจจะร่วมกับปปง.ตรวจสอบและติดตามยึดทรัพย์ต่อไปครับ